เราดื่มดูเมกทรีพลัสสมองคิดฉับไวออสซิล่าถูกปรับทันใดโตโต้ดูเมกทรีพลัสให้คุณค่าสารอาหารสำหรับเด็กวัย3 ปีขึ้นไปเราอยากโตเต็มตัวฉลาดเต็มวัยดูเมกทรีพลัสอร่อยจังเลย
แป้งเด็กเซนต์แอนดรูและ The Tigger Movie ความสนุกล่าสุดจากวอลต์ดิสนีย์ ควงคู่เสนอกระติกลายทิกเกอร์แอนด์พูเก็บร้อนเก็บเย็นเก็บสนุก ขายคู่แป้งเด็กเซนต์แอนดรูเพียง 60 บาทถึง 31 พฤษภาคมนี้
อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเปิดเทอมแล้ว
ใกล้เปิดเทอมแล้ว ที่นี่มีเพื่อนก็เตรียมความสนุกสนานและสาระน่ารู้มากมายสำหรับเพื่อนๆ โดยเฉพาะ พบกันให้ได้วันพฤหัสบดีบ่าย 4 โมงครึ่งทางช่อง 7 สี
เจ้าขุนทองขับขานเบิกบานทุกๆเช้าจ้า
เจ้าขุนทองมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ทุกๆวันไม่ว่าแห่งหนใด เด็กๆต่างรู้ซึ้งถึงเคล็ดลับการกินโอริโอเหมือนเหมือนกัน บิด ชิมครีม แล้วจุ่มนม และไม่ว่าจะที่ไหนเมื่อไหร่ นี่คือเคล็ดลับแห่งความอร่อยที่ยังคงเหมือนกันตลอดไป
ชีวิตมันต้องมีรสชาติลำบากสักนิดมันก็ธรรมชาติยิ่งสนุกตามที่คิดยิ่งทำได้ตามใจคาดโคคาโคลาสักนิดความสำเร็จให้กับชีวิต โคคาโคลา enjoy แค่อยากให้โคคาโคลาอยู่เคียงข้าง โคคาโคลา enjoy ดอนดอนดอนเพิ่มรสชาติในชีวิตโคคาโคลาความสำเร็จในที่คิดโคคาโคลาโคคาโคลา enjoy
แป้งเด็กเซนต์แอนดรูและ The Tigger Movie ความสนุกล่าสุดจากวอลต์ดิสนีย์ ควงคู่เสนอกระติกลายทิกเกอร์แอนด์พูเก็บร้อนเก็บเย็นเก็บสนุก ขายคู่แป้งเด็กเซนต์แอนดรูเพียง 60 บาทถึง 31 พฤษภาคมนี้
แป้งลายหมีพูก็น่าหอมหอม ด้วย
แป้งเด็กลายหมีพูน่ารัก สูตรป้องกันผดผื่นจากเซนต์แอนดรู
คุณแม่ค่ะซื้อให้หนูนะคะ
ปลาสวรรค์ฮีโร่ทาโร่
ปลาสวรรค์ฮีโร่ทาโร่โปเกมอน ใหม่ปลาสวรรค์ฮีโร่ทาโร่แถมฟรีเหรียญพลังอุลตร้าแมนอร่อยสนุกไม่แพ้ใครจากปลาสวรรค์ทาโร่
ระวังระวังอุกกาบาตพุ่งตรงเข้ามา
ทำยังไง
เฮ้ยไม่ต้องกลัวเด็กๆ นี่ไงอาหารเช้าเนสเล่ฮันนี่สตาร์ที่มีน้ำผึ้งเคลือบดาว อร่อยกับนมก็กลายเป็นอาหารเช้าอิ่มอร่อย จำไว้นะเด็กๆ อาหารเช้าเนสเล่ฮันนี่สตาร์ดาวที่กรอบอร่อยช่วยได้อยู่แล้ว อาหารเช้าเนสเล่ฮันนี่สตาร์ดาวสุดกรอบอร่อย
เบงเบงสอดไส้ครีมหวานหอม เคลือบคาราเมลเหนียวนุ่ม โรยข้าวพองกรุบกรอบ และเคลือบช็อกโกแลตหนาไม่เหมือนใคร เบงเบงสี่ความอร่อยแบบเหนือชั้น และน้องใหม่เบงเบงป๊อปครันชี่
แข็งแรงแข็งแรงสดใสสดใสรวมกันไว้เป็นหนึ่งเดียว
โอวัลตินเครื่องดื่มมอลต์สกัดช่วยเติมความพร้อมให้กับทุกด้าน
แป้งลายมีผู้ก็นาหอมหอมด้วย
แป้งเด็กลายหมีภูน่ารัก สูตรป้องกันผดผื่นจากเซนต์แอนดรู
คุณแม่ค่ะซื้อให้หนูนะคะ
ขวาแฟนต้าสนุกซ่าสุดเหวียง แฟนต้าร่วมซ่าร่วมสนุก
เมื่อเมืองมนุษย์เกิดทุกข์เข็ญผู้เป็นใหญ่ในสวงสวรรค์จึงประทานเทพบุตรจุติลงมาเกิดบนโลก พร้อมด้วยแหวนวิเศษ เพชรรุ้งไฟ
โลกสถานนรกระสำข้าขอปราบขอตามล้างดับทุกเข็นเข็นข้าทำ
ตื่นตากับอิทธิฤทธิ์ของเพชรรุ้งไฟ ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา 8:20 น.ทางช่อง 7 สี
ดื่มแฟนต้าสนุกกับพลังใต้ฝา โอ้ยโอ้ยโยเจอกับจอมพลังเตา สะสมไว้ดวลพลัง เจอกันแน่ สนุกได้อีกกว่า 70 แบบหมดเขต 31 กรกฎาคมศกนี้แฟนต้าร่วมซ่าร่วมสนุก
ช่วงเวทีของเราไม่ใช่ของเป็ดน้อยและเพื่อนๆหรอกค่ะ เป็นช่วงที่เราเชิญชวนน้องๆที่มีความสามารถด้านต่างๆ มาแสดง เพื่อแบ่งปันความสุขสนุกสนานกันนะคะ วันนี้มีการแสดงจากโรงเรียนพัทยกุลการดนตรีและนาฏศิลป์ชุด คู่ขวัญวรรณคดี ละครเรื่องอีเหนา มีพระเอกชื่ออีเหนา นางเอกชื่อนางบุษบา คู่พระคู่นางนี้พบกันตอนที่อีเหนารบกับท้าวกระหมังกุหนิง แล้วก็มาเฝ้าท้าวดาหา ซึ่งเป็นพระบิดาของนางบุษบา ได้มีโอกาสเห็นนางบุษบาก็หลงรัก ทั้งๆที่แต่ก่อนนี้นะเคยปฏิเสธการมั่นกับนางไปแล้ว เลยไม่รู้จะทำอย่างไรให้ได้พบกันอีก อีเหนาก็เลยออกอุบาย พานางบุษบาไปไว้ในถ้ำและเกี้ยวพาราสีมาชมกันเลยค่ะ
เมื่อ เอ่ย เมื่อนั้น เอ่ยพระสุริวงศ์พงอาสัน เอ่ย ยาเด วา ปลอบนาง พลางเช็ด เอ่ยชนละนา จะถอยหนี เอ่ยพี่ยา ไม่พาที พี่หวังจะฝาก ชีวิตไว้ เอ่ยจนกว่าชีพวายเอ่ย ไม่นาย นี้ อันนางใด พี่ไม่ เอ่ยยายดี จงหยิก ตีเอ่ยทุบซ้ำเอ่ ยให้น้ำใจ